แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาเรีย ที่เธอจ้างฉันหนึ่งร้อยเนี่ยเธอจะให้ฉันมาหากิ๊กเธอที่เนี่ยนะ
โอ้ก็ใน จี พี เอส มันบอกว่าอยู่ตรงนี้อะ มาหาคนอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ยแต่สถานที่เนี่ยมันรูปร่างหน้าตามันเหมือนกับ โรงเรียนร้างเลยอะมันมีทั้งตึกมีทั้งชั้นแล้วก็มีซากปรักหักพังอะของโรงเรียนร้างที่มันไม่ผ่านการใช้งานนะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเธอจะเอาไหมหนึ่งร้อยเนี่ย
โอ้ยค่าจ้างหนึ่งร้อยบาท ก็ต้องเอาเลยมั้งยุคนี้ข้าวยากหมากแพง
อืมเอาเถอะเนี่ยโดรนก็มี
เออดีนะที่เราอะเอาโดรนมา
อืม
เฮ้ยแล้วเรามาโรงเรียนร้างตอนปิดเทอม
โอ้ยไม่มีอะไรหรอก
เออเอองั้นก็ก็เข้าไป
เออเออไปไป
โอ้โห อลังการมาก
อืม
อุ้ยมันมีกี่ชั้นเนี่ยโรงเรียนร้างแห่งนี้
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
สาม เฮ้ยมีตึกดาดฟ้าด้วยกุ๊ก
อุ้ยมีตึกดาดฟ้ามีหลายห้องหลายชั้นขนาดนี้เราจะหากิ๊กเธอได้ยังไงอะ
โอ้นั่นน่ะสิ
เอ้ย
นี่ไง
อ๋อ
โดรนน่ะ
อ๋อบินโดรนบินโดรน
บินโดรนได้
โอเคโอเค เธอเธอเอาโดรนไปวางตรงนั้นเดี๋ยวฉันบินโดรนเออเธอเฝ้าโดรนให้ฉันด้วยนะ
โอ้โอเคโอเคโอเค โอเค
เฮ้ยทุกคนตอนนี้นะเราอะให้มาเรียเอาโดรนไปวางแล้วเดี๋ยวเราอะมาบินโดรนกัน
กุ๊กกุ๊กเธอจะให้ฉันเอาโดรนมาที่ไหนเนี่ย
เข้าเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน ในอีกเข้าไปข้างในนู้น เดี๋ยวฉันจะบินโดรนตรงนี้ เออเข้าไปข้างใน มากับยีนี่วีนฉ่ำวีนเก่ง ตรงนี้แหละ เออตรงนั้นน่ะวางเลย ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาบินโดรนกันจริงๆแล้วนะคะ เฮ้ยเอาวางเลยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนตอนนี้นะโดรนของเราอะได้ขับเคลื่อนเข้าไป ข้างในโรงเรียนร้างโอ้โหมีกี่ห้องเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีเป็นแบบสิบสิบห้องอะ โอ้ย เฮ้ยทำไมยังสร้างไม่เสร็จนะแปลกจังเลยแฮะ อืม เอ๊ะเราไปทางซ้ายดีกว่าทุกคน มันหลายห้องจัดอะ เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้หลบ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 ทางซ้าย โอ้ยขึ้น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  นี่มันมีหลายห้องจริงแต่ตอนเนี้ยเราก็ยังไม่เห็นใครเลยนะที่จะอยู่แถวนี้ได้อะ เอ่อมองจากบนมุมสูงดีกว่า เฮ้ย ยีมาเรียมาด้วยเร็ว
ไหนอะจะกิ๊กฉันยังอะ
มานั่งนี่มานั่งนี่
ไหนไหน
นี่นี่ฉันจะเริ่มบิน ใหม่นะตรงนี้ เฮ้ย ตอนนี้นะเราบินเดินอยู่ตรงกลางถ้าเธอเจอกิ๊กเธออะใส่เสื้อสีอะไร
อุ้ยฉันก็ไม่แน่ใจอะกุ๊กกุ๊กแต่เขาชอบใส่สีดำอะ
ใส่สีดำเหรอ อืม เฮ้ยเรารีบบินดีกว่าก่อนที่มันจะมืด โอ้ย มีพระอาทิตย์ เสื้อดำดำ
อืม อืม
แบบทรงแบดแบดแบบ
หล่อๆอะกุ๊กกุ๊ก
หล่อๆ เฮ้ยไปทางซ้าย ส่วนมากวัยรุ่นนะเขาจะซ่องสุมกันอยู่ชั้นบนนะ
อุ้ยอยู่กับใครหรือเปล่า
แต่ไม่มีใครเลยตอนเนี้ย ทุกคนตอนนี้เราบินจากชั้นสองแล้วก็ไม่เจอใครอะ เฮ้ย แม้แต่นกสักตัวก็ยังไม่มี
แปลกอะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะพี่ครูลองลองกวาดกวาดกล้องไปทางซ้ายนะทุกคน ตอนนี้ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะไม่มีใครค่ะ อ่ะเรามุมกลับมาที่เดิมละ ตรงนี้มีรูตรงนี้มีรูฉันว่าอาจจะมีคนเฮ้ย
ไหนอะ
เฮ้ยมุมโดนนะใครอะ
เฮ้ย
กิ๊กเธอหรือเปล่า
ไหนอะซูมหน่อยสิ
อุ้ยซูมไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยใครอะ
แลกอะไรอะ
ใส่เสื้อสีชมพู กำลังล่าใครมา เฮ้ยทุกคน ถ้าเราดูจากมุมเนี่ย มันเหมือนเป็นคนที่ใส่ชุดสีชมพู เสื้อสีชมพูแล้วเหมือนชุดของคุณครูอะ
เฮ้ยนี่มัน scary teacher นี่กุ๊กกุ๊กครูสุดโหดอะ นี่มันโรงเรียนร้างนะกุ๊กกุ๊ก
ครูสุดโหด
อืม
แล้วครูสุดโหดมาทำอะไรอะเฮ้ยทุกคนครูสุดโหดมาทำอะไรอะมาดูกันต่อเร็วเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันกำลังล่าแล้วคนนี้ใคร
เฮ้ย เหมือนใส่ชุดนักเรียนอะ
ชุดนักเรียนเหรอ
อืม
อย่าบอกนะว่าครูสุดโหดกับนักเรียนอุ้ยไอเสานี่มันบบังเดี๋ยวนะฉันขยับก่อน เขาอาจจะล่านักเรียนที่ไม่สบายมาไง
ใช่หรอกอุ๊ย
เฮ้ยจริงหนังหัว เฮ้ย
อะไรอะ
ครูสุดโหดชื่อมันก็ครูสุดโหดแสดงว่ามันต้องเป็นความโหดนะ เฮ้ย
อุ้ยจิกอย่างเดียวเลยอะ
จีเป็นไก่เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ
อะไรอะหาอะไรอะ
ดูหน้ามันดิ
เฮ้ย
ทุกคนหน้ามันไม่ใช่ครูสุดโหดธรรมดาแต่เป็นผีครูสุดโหด เฮ้ยมาดูมันมันทำอะไรอะนั่นดิอันนี้ไงเอาใบไม้เออ
อ๋อ
ฮะ เฮ้ย เอาใบ มาแล้วก็หักหักลูดลูดใบทิ้ง เฮ้ย อาการแบบนี้มันคือ ทำไมเรียว
ฮะไม่เลียว
โอ้ เฮ้ย ดูหน้ามันดิ น่ากลัวมากเลยอะ เอาเอาไม้ไม้มาไม่เร็วแล้วเอามาทำอะไรเฮ้ย ตี ตีนักเรียน เฮ้ย กิฉันไม่กล้าดูต่อเลยอะ
โอ๊ย
ทำไมการจะมาหากิ๊กเธอมันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยอะ
โอ๊ยฉันก็ไม่รู้อ่ะกลางวันแบบนี้ใครจะไปคิด
เฮ้ยรีบดูต่อ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
อะไรอ่ะ หัวล้อเหรอ
ละ ล่างหลุด มันดึงร่างของนักเรียนขาดครึ่งท่อน
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
นักเรียนขาดครึ่งท่อนแล้วอะไรมันจะมันเห็นโดนเรา
โอ๊ย
เฮ้ย
กุ๊กกุ๊ก
มันปาโดน โดนตกแล้วทุกคน โอ๊ยทำยังไงดีไปแล้วเราจะทำยังไงดีกลับกลับกลับไหมกลับเฮ้ยไม่ได้
โอ๊ยแล้วกิ๊กฉันน่ะ
กิ๊กเธอเอาไว้ก่อนเถอะโดนฉันนะมูลค่ามันแพงมากเลยนะ
โอ๊ยทิ้งมันไปเถอะ
ไม่ทิ้งเธอต้องไปกับฉันไปหาโดนไป
โอ๊ยไปก่อนนะโอ๊ย
กอดฉันไว้นะห้ามทิ้งกันนะ
เฮ้ย กลัว
เฮ้ย นั่นมัน ร่างครึ่งท่อนของนักเรียน
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ผี เฮ้ยผีมันไปแล้วใช่ไหม วิมันทำอะไรอ่ะ มันทำอะไรอ่ะมันทำร้ายเด็ก ไอ้นั่นมันผีคุณครูสุดโหดนี่ ตายแน่ฉัน
เธอรู้ข่าวหรือยัง
ข่าวว่าลาบูบูราคาขึ้นเหรออืมฉันตามข่าวอยู่โอ้โหราคาแรงแร้ง
โอ ยอันนั้นก็ใช่แต่อันนี้เรื่องใหม่สดๆร้อนๆเลยกุ๊กกุ๊ก
เรื่องอะไร
เรื่องที่ผีคุณครูสุดโหดออกอาละวาดไงกุ๊กกุ๊ก
มันออกอาละวาดอีกแล้วเหรอ
ใช่
แล้วตอนนี้มันอยู่ที่ไหนอะ
อุ้ยกุ๊กกุ๊กเนี่ยมันอยู่สนามกีฬาท้ายหมู่บ้านไง
สนามกีฬาที่ใกล้กับโรงเรียนร้างอะนะ
ใช่เฮ้ยนี่กุ๊กกุ๊กฉันมีวิดีโอมาให้เธอดูด้วยมันเป็นวิดีโอของกล้องวงจรปิดในสนามกีฬานั้นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันไล่มันไล่เด็กเหรอ
ใช่กุ๊กกุ๊ก